ผักอีตู่ลงพี่น้อง ต้มป่นหักใส่เครื่องให้มันครบ บ่ได้ต้มใส่น้ำปลาแดกซื่อๆต้มว่า
โอ้มีไข่นะ ปลาค่อใหญ่
ปลาค่อใหญ่ไข่พร้อมพี่น้องเอ้ยพุ่น เฮ้ย กำลังเปื่อย มันซีมจักหน่อย พอ ปรุงเดี๋ยวนี้ ลวกดอกกระเจียวกินกับป่นพี่น้อง ดอกกระเจียว
ไข่มาเบิ่งครับ
นี่สิลวกดอกแค อันนี้แค่ปลา ต้มปลาค่อใหญ่ป่นพี่น้อง
ต้มปลาค่อพี่น้องต้มปลาค่อป่น ตามจนกินกับดอกกระเจียวลวกดอกกระเจียว ค่อใหญ่พี่น้องปลาค่อใหญ่ ต้มมันเปื่อยๆก่อน
พริกจีตำป่น
จีหอมแดงถ้าพี่น้องหอมแดงใส่ป่นปลา
ผักอีตู่ลงพี่น้อง ต้มป่นหักใส่เครื่องให้มันครบ บ่ได้ต้มใส่น้ำปลาแดกซื่อๆต้มหวาน
โอ้ไม่ไข่ ปลาค่อใหญ่
ปลาค่อใหญ่ไข่พร้อมพี่น้องเอ้ยพุ่น อุ้ย กำลังเปื่อย มันซีมจักหน่อย พอ ปรุงเด่น เนื้อปลาพี่น้องเด้อ
อืมพอแล้ว
ตำพริกก่อนพี่น้อง พริก จีเลย หอมแดงที่เผาแล้ว
ยังเหลือ
เนื้อปลา ขาวโซะ
ทำแบบลงไปไม่คูนั่น ไข่มันก็ลงตรงนี้ ไข่มันก็ลงลง
ฮ้อนพี่น้อง
ครึ่งโลเลยพี่น้องปลาปลาคอตัวนี้
ไข่
ไข่
ไข่มันจะเอาลงบัดตำมันหมุนแล้ว
อืม หมดแล้วนี่ยัง หอนหอน
มันโหดบ่ได้ มันฮ้อนพี่น้อง <laughs> มันฮ้อนมันฮ้อน เฮ็ดน้ำข้าวปุ้นเบิ่งเด้เนาะ
อืม
ขี้มันเก่า
ใส่ในถ้วย
บาดนะพุ่นละ
อืมจะไข่ไหม
ตำ ขี้ปลา ขี้ปลาขอ
พุ่งเขินพุ่ง
ใส่ปลาพุงปลา เนาะเบิดละ
ทำเลย
ตำบัดนี้ กินกับลวกดอกแคปลาพี่น้องกับดอกกะเจียว พอเนาะ ใส่น้ำต้มลงไปพี่น้อง ปลาติดใส่ปลา ใส่น้ำอีกก่อนมันขุ่นโพด
น้ำเยอะนะนะปลาตัวใหญ่ โอ้หอมครับพี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเด้อลวก ดอกกระเจียวแล้วก็ดอกแค่ปลาพี่น้อง
ดอกแคปลา ไข่ปลากับพุงมันพี่น้องใส่ในป่น ใส่ให้ผู้เฒ่ากินก่อน ใส่หอม ใส่หอมลงไป เอาไข่ใส่มันนำให้ผู้เฒ่ากิน
ไข่ปลาพุ่งปลา ป่นพี่น้องป่นป่นปลาป่นปลาคอป่นปลาคอใหญ่ ลวกดอกกระเจียว พี่น้องทั้งหัวหน้าได้เนี่ยส่งดอกกระเจียวมาให้กินผู้เป็นอยู่ไก่ผู้เนาะ
ใส่ชูรสจักหน่อย ใส่เกลือหน่อยหนึ่ง ใส่น้ำปลา พอบ่หอมพอเนาะ
หลังจากนั้นก็ลง หอมหน่อยจะลงโคนหน่อยนิดนึง ขางมันลงนะมันติดอยู่คอมัน
ตักได้พี่น้อง ว้าว ป่นปลาค่อใหญ่
ดอกกระเจียวก็ลวกเรียบร้อย โอ้ยพี่น้องเต็มถ้วยอันยะผมไข่ก็มีบัดนี้มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อ ผักหอมหน่อยให้เบิดระบบเนี่ย คือบ่มีหอมอันไหน มีบ่ เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ ใส่หอมปิดท้ายนิดนึงครับผม โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวผมจับนี่โอ้ยพี่น้องเนี่ยกินกับนี่ครับ บ่ เรียบร้อยเลยพี่น้องเรียบร้อยแล้วบัด ลวกดอกกระเจียว คนเต็มถ้วยอันยาพี่น้อง มามากินข้าวนำกันครับ